เขาบอกไปทำงานแล้วไม่ไหวแล้วก็เครื่องเล่นจะมาให้ เรื่องนะ ไม่รู้จิตที่ไหนคนที่บ้านเลยถามดูที่ที่จะมา จิตที่ไหนใครแบบไหนวะ
สวัสดีครับเป็นอาจารย์ป้อม นพดล วันนี้ผมมาถ่าย วิว สวนปาล์ม และชายคลอง จากบ้านที่ผมอยู่นะครับ พอดีวันนี้ผมนั่งทำงานอยู่ชั้นสอง รับลมเย็นตามธรรมชาติไม่ต้องเปิดพัดลมนะฮะ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่ผมก็ถ่ายจากที่ ที่ผมพักนะ ฮะ ข้างบนนี้ก็จะมีห้องนอนอยู่สองห้องนะครับ ห้อง ห้องที่มีป้ายกิติพงศ์ผลประยูรก็จะเป็นห้อง รับแขก วี ไอ พี หรือไม่ก็ปรับเปลี่ยนเป็นห้องคาราโอเกะ มีคาราโอเกะอยู่ในห้องนี้ด้วย ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้แขก วี ไอ พี นั่ง นอนนะ ผมก็นั่งทำงานอยู่ตรงนี้ครับวันนี้ วันนี้นั่งทำงานตรงนี้ เอาลมเย็น นะฮะ ถ่ายให้ดูว่าลมมันเย็นนะครับ เนี่ยพัดไอ้นี่แฝงเลยฮะ พัดแฝงเลยเห็นไหมครับลมเย็นเย็น ครับพัดพัดแฝงเลยนะครับ ดูใบไม้ไหวใบไม้ไหว ใบไม้ไหวนะครับ อ๋อ ปาล์มต้นปาล์มแฝงเลยครับลมเย็นสบายครับ นะฮะ นั่งทำงานไปเปิดเพลงฟังไป นะครับแล้วก็ <coughs> ตอบไลน์ตอบ เอส เอ็ม เอส Messenger Facebook ลูกค้าที่สนใจจะซื้อปุ๋ยซื้อทริปการท่องเที่ยวเกาะ หรือไม่ก็ซื้อฝากซื้อฝากขายที่ดิน ผมอยู่มุมบ้าน นะครับ ที่ฉายให้ดูแล้วก็ตอนนี้ก็ดูวิวชายคลองนะครับ ดูวิวชายคลองถ้าเราจัด แคมป์เราก็จะมีพื้นที่สำหรับตั้งแคมป์กินข้าว ห้องนงห้องน้ำครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ สำหรับบ้านพักก็มีอยู่สิบหลัง นะครับทั้ง บ้านที่ผมอยู่เรียกว่าบ้านข้าหลวง แล้วก็บ้าน <coughs> คาบอยบ้านดาหลา ไอ้ที่เห็นนี่กำลังก่อสร้างอยู่นี่ก็จะให้เสร็จทันปีใหม่นี่ก็เป็นบ้านต้นไม้นะครับจะมีต้นยาง อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นหอชมชมคลองชมชมวิว ชมชมชายคลอง อที่เห็น กระดกกระเดกกระดกกระเดกตรงนั้นก็จะเป็น ยอยักษ์ยอซึ่งทำด้วยเหล็ก ใหญ่มากครับ เป็นอันซีนเลยครับนะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น ที่ ย่างเนื้อสเต็กเนื้อหรือไม่ก็ เขาเรียกอะไร หมีหมาล่าหมาล่าหมาล่านะครับ หมาล่า ครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ครับมาเที่ยว ชมพักค้างทานอาหารกินกาแฟที่ปางหลองเจ้ารีสอร์ท ตำบลหนองตรุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะ ผมก็นอนอยู่ห้องริมนู้นนะครับ ริมทางริมทางขวามือสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้อง วี ไอ พี เอาไว้รับแขกแล้วก็เป็นห้องคาราโอเกะด้วยนะครับก็บรรยายให้ฟังพอสังเขป นะครับก็ สรุปไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ